ของพี่แกนี่อะไรอ่ะ อ๋อมันอ๋อมันโง่ๆนี่หว่าไม่ได้แรงอันนี้ดีกว่าเออ เก็บไปขาย <laughs> กูก็ว่าจะดีสวยงาม เข้าสู่ร่าง dark side แล้วเว้ยเป็นทั้งอัศวินเป็นทั้งผู้ใช้เวทในร่างเดียวกันนั่นอะไรอ่ะ เอากูไปเอากูกูไปขี่ซะแล้วเอา เอาเป็นสัตว์ขี่ไม่ขี่ นี่นี่นี่ฟันฟันฟันเอาเป็นเชื้อเพลิงดีกว่านะเฮ้ยใครอะ
เจ้าเป็นใครอะ
เจ้าเป็นใครอะ อุ้ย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 มาดิมาดิ นี่นี่เอา เฮ้ยวางหลังกู ขี้นินจา เอาเว้ยมีนินจาเว้ย แม่ง เฮ้ยแม่งนินจาแดงว่ะมาดิมันจะมาล้างแค้นเหรอ แรงนะเว้ยแรงนะเว้ย เฮ้ยดอกอะไรอะคัมภีร์ ขายได้เอามาคืนตอนคืนนี้แม่งมีซามูไรออกมาเว้ย อุ้ยตัวอะไรวะละ สัตว์ก่อนเลยอุ้ยมานาหมด reload เอาเอาแต่ตีกันเองด้วยเว้ยเอาลุย ซามูไรปะทะตัวอะไรไม่รู้ โกเลมปะวะแม่งเหมือนโกเลมเลยอะ โอ้จุดอ่อนจุดตัวแดงๆมันยิงไม่เข้าโอ้ล้วงเออแต่แต่มันเดินช้านะ เราแค่ล่อมันออกมาเว้ยพี่เว้นไม่ฆ่าพวกมันแน่ๆแม่งต้องเสียมานาไปเยอะมากๆอะถ้าจะไล่ฆ่าเนี่ยเฮ้ยซามูไรไปสู้มันดิเอา เก็บไปก่อนไปขายได้ โอ้ซามูไรตายไปเลยอุ้ยโกเลมไอ้พวกนี้มันอยู่ข้างบน เก็บไอ้ไข่อะไรวะเฮ้ยไข่มังกร อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเข้าไปกูตายกูเข้าไปกูตายไข่มังกรทำอะไรได้วะวางบนแท่นนั้นเปล่าอ่ะเออ อาจเป็นไปได้ ไม่ได้ลาก่อนไข่มังกรของพวกแกมันเป็นของฉันแล้วฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ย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  มีคนอยากจะติดมาด้วยว่ะได้เลยเราจะไปด้วยกันเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยนั่นมันพวกลังค่ายกอบบินนี่ว่ะโอ้มีเด็กๆด้วยอีเวนต์ Goblin Slayer เฮ้ยมี goblin goblin ที่มาเตรียมอาวุธขึ้นมา โอ้ไม่ฟันอย่างแรงเลย อืม โหไม่ได้แล้วก็ต้อง โอ้โหมันก็เบามาก ประมาทไม่ได้เลยเกมนี้มาคนเดียวด้วยไอ้กอบบินจิ๋วอย่าหาเรื่องเลยฉันไม่ทำร้ายเด็ก โอ้โหเยอะแปลว่าเยอะจริงอันนี้ว่าเยอะจริง ฮะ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  จูกเอาจูกเอา แฮะแฮะเอาเอามึนมึนมึน ตัดกำลังไอ้นี่ก่อนเลยตัวอันตรายเลยเนี่ยรับไปกระทางความมืด เรียบร้อยตัวอันตรายพวกแกตายแล้วโอเคพวกแกก็ง่อยละ นี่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 โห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  ต่อยเหรอต่อยเหรอต่อยเหรอฮะ มีอะไรนี่ไหมเนี่ย ไปเล่นตรงอื่นเด็กๆว่างก็มาล้างแค้นที่หลังเฮ้ยเบอร์เกอร์ อันตรายจะโดนเด็กฆ่าเลยไหมเนี่ย ล่ะขอโทษนะหนู เอาเข้าไปไม่ได้ เบอร์เกอร์ของกินอ๋อลืมเลยไปเป็นค่าเงินในไอ้นอกเกมไงเบอร์เกอร์โอเคเราได้เบอร์เกอร์มา อ๋อลูกกูฆ่าเด็กทั้งหมู่บ้านมันจำเป็นต้องทำไม่งั้นฉันก็จะได้รับอันตราย ไอ้ ว่าแล้วไงมึงจะเอากูให้ได้เลยได้ไหมเนี่ย โอ้โหโคตรเปลืองมานานเลยชิบหายแล้วโดนแคมแล้วต้องรอพี่แกออกมาเอาแล้วล่ะ ตรงแดงๆมันคืออะไรยิงไม่เข้า เหมือนจะเป็นจุดอ่อนไม่ใช่เป็นเกราะไอตัวที่ดูจะเป็นตรงหินเป็นเกราะไม่ใช่เป็นเนื้อยิงได้ ฮะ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  เอาเฮ้ยหมวก เอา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 ฆ่าโอ้โหฆ่าหมดเกลี้ยงเลยขอโทษนะเอาทะเลาะกันนะทะเลาะไป อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละทะเลาะไป ส่วนกูไปละ เฮ้ยบ้านซามูไรเอาว่ะอย่างนี้สิเรียกว่า ผสมผสานระหว่างซามูไรแล้วก็อัศวินเฮ้ย มามายืนยิ้มอะไรยิ้มอะไรยิ้มอะไรฮะนี่อยากไปด้วยกันเหรอไป ใหม่กะ จะฆ่าแกไปแล้วนี่ โอ้มันตันสิสองร้อยกูก็ยัดไปสิโอ้โหย ที่ คนเดียวจะสู้ยังไงเนี่ย แต่เราไม่ทำอะไรมันก็ไม่ทำใช่ปะ ไม่ใช่เข้าไปแม่งสแกงเลยนะ โอ้โหโอ้โห กูหยิบได้ไหมเนี่ย เฮ้ยท่านโชกุนเฮ้ยมึงมึงทำไมคนเดียวสู้จริงเว้ยถ้ากูหาเรื่องมาแต่ตัวเดียวแล้วก็ อุ้ยไอ้เชี่ยดาบกูอยากได้ถ้ากูกูถ้ากูเริ่มสงครามอะไรแล้วก็จะเกิดสงครามปุชิโดขึ้นมาสู้ยังไงวะเนี่ย หยิบได้หรือเปล่าเนี่ยฮะไอ้พวกเนี้ยหยิบได้ไหม ไอ้นี่กำลังฝึกกันอยู่หยิบป๊อปมีเรื่องแน่เลยอยากได้ไอ้ของพี่แก่ข้างในนะไอ้คนนั้นอะไอ้พวกนี้เอ้ยทอง ไอ้เชี่ยหยิบได้เปล่าวะกูไม่อยาก แม่งอยู่มันอยู่ลึกอะมันอยู่ลึกเข้าไปอะถ้ากูหยิบเมื่อไหร่แล้วก็ไอ้หน้าประตูแล้วกูคงไม่ได้วิ่งออกมาแล้วแหละนะรอพี่แกไปโดนป้อมยิงน่าจะน่าสนใจนะไอ้ตัวนั้นอะ อ่านั่นไงเปิดสงครามแล้ว โอ้โห ต้องต้องลุ้นต้องต้องวัดไป เอ้ยมันมันได้อยู่นะมันได้อยู่นะเว้ยต้องไล่ตอดไปไงกูก็จะเอาดาบของพี่แกมาให้ได้ทีละตัวทีละตัว ไล่ฆ่าไป โอ้ย โอ้ย รับฮิตฟรีไปล่อพี่แกมาก็ได้กันนะมันไม่มันไกลเกินไม่เดินออกมาวะ เฮ้ยเฮ้ยจะตาย โอ้ย อันตรายอันตรายเกิน เข้าไป trigger พี่เกพี่เกอาจจะแดนมาฟันหัวกูหลุดเลยก็ได้ด้วยซ้ำอะ มันไม่สนใจนะคอยวางกันวันหลังแล้วกันนะ มันไม่ได้ทำมาให้คนคนเดียวเข้าไปโซโล่เลยอะถ้าถ้าเกียร์ยังไม่ยังยังไม่ max อะ ไว้ โอ้งี้ ยิงตัดสินใจได้เร็วไปเลยดีกว่าสีม่วงด้วยไอ้ว่าคือซามูไรมีสังกัดมีซามูไรมีนาย แต่ข้างหน้าอยู่ขี่นะอันนี้ซามูไรพเนจรถึงแล้วบ้านซ่อนรักของพวกเรามาได้มาเยอะเลยเว้ยวันนี้เว้ย ไม่มีตัวขายได้ใส่ครบ รวยเลยเลยเว้ย ใส่เลยไข่มังกรมันฟักได้หรือเปล่าวะหรือว่าไว้ขายอย่างเดียว มันเป็นแค่ valuable อะ เก็บไว้ก่อนแล้วกันไงเราเงินเราก็ไม่ขัดสนตอนนี้มีเยอะ อาจจะใช้ทำบางอย่างได้ก็ได้ขายเลยขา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 ยแล้วก็ไม้เก่าเอาขาย อุ้ยห้าร้อยรวยแล้วเว้ย ผ่านเยอะเลยเว้ยถึงที่หมายแน่นอนขาดแขนอะไรอะแขนไรอันนี้อะไร แขนเล็บโอเคเรามีแขนครบแล้วชุดเกราะครบแต่ว่าหมวกเป็นหมวกซามูไร งำ งำเติมเติมน้ำเชื้อ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะ มีอะไรแบบปะทะอะไรกันอยู่อ่ะ นี่แล้วกูมา third party กู third party เว้ยเขาเรียกว่ามือที่สามสวยงามเสมอ นี่เข้ามา third party พวกแกกำลังอ่อนแอการต่อสู้ซามูไรสีแดงคือซามูไรไอ้สีดำเป็นโรนินเว้ย ไม่ถูกกันสินะอ่ะ เดี๋ยวกูจับแยกไว้ฮะเดี๋ยวมึงกัดกันอีก เอาพวกแกตายไปแล้วนี่หว่ากัดกันไม่ได้แล้ว แยกไว้ฮะ <laughs> มีอะไรเหลือบ้างครับของเหลือใช้ครับ มีอะไรไหมครับอะไรวะเนี่ย รูบี้ ของมีค่าเอาไปขาย เฮ้ยแขนเรามีครบแล้วเก็บไว้เฮ้ย ขายเอาไปเลยได้หม้อปรุงยาหม้อปรุงยา ปรุงอะไรได้จริงๆป่ะเนี่ยเก็บไว้ก่อน ดูแปลกดีอ่ะ อันนี้ขายอันนี้ขาย ไอ้นี่ก็น่าจะขายแล้วแหละไข่มังกรเนี่ย มันดูมันเป็นไข่มังกรที่มันดูเหมือนจะฟักได้เลยไม่ยังไม่อยากขายมันดูมันมีอะไรมากกว่านั้นถ้าเก็บเอาไว้มันอาจจะมีบางอย่างก็ได้เวลาจะได้ครอบครองมังกรก็ได้นะเวลาเลี้ยงมังกรอ่ะ โอ้โห โอ้ปราสาทแวมไพร์ โอ้โหตัวนึงยังอื่นเลยแต่มันได้อยู่ ตัวมันเดินช้าเนี่ยแหละโอกาสฆ่าพวกเรา Elite skeleton โอ้ฟันไม่ได้แรงมากนี่หว่าไอ้หนูโอเคพี่สามารถบุกเข้าไปได้แล้วไอ้น้อง ทำลายด่านหน้ามันให้หมด โอ้แวมไพร์อย่างนั้นเลยเว้ยไอ้ประตู สแกนก่อนข้างในโอ้โหเยอะนะเนี่ยนี่นี่ไอ้พวกกิ๊กกิ้วไอ้พวกนี้ไม่ไม่มีพิษมีภัย เอาเอาเอาเขาล้อกันเองด้วยเฮ้ยมึงมากันเยอะอย่างเงี้ย มันรวมแก๊งเหรอ แวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์อึดมาก แวมไพร์น่ากลัว อุ้ยเชี่ยแม่งตีพร้อมกันกูก็เจ็บดิ ตัดกำลังก่อนโอเค โอ้โหชิบหายแล้ว นี่นี่นี่กูก็ลืมไปเลยกูมีนี่นี่หว่าเออเออ โอ้โห เงามืดมึงจะมาทำไมตอนนี้เนี่ยไม่มีชื่อไม่มีอะไรบอกเลยว่ามึงคืออะไร หมดยัง เห็น นี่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 ยาก็หมด มีมานาอยู่เว้ยใช้มานากับแวมไพร์ไปหัวโจกอยู่ไหนมึงมะเนี่ย ไม่มึงไม่ใช่ โอ้โห โอ้โหแม่งอย่างเยอะเลยไอ้เหี้ย เนี่ยเช้าแล้วมึงตายดิ โอ้โหเปลืองมานาเปล่าๆอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วมันก็ต้องไปรับฮิต เออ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 เราคงจะพลาดอะไรหลายอย่างนะแต่ว่าเราจะตายไม่ได้ผมไม่น่าจะไหวไว้แม่งเยอะมากเลยอะ โอ้ แม่งเดี๋ยวแม่งก็มีชั้นสองอีกกูเชื่อเลย กูกูไปละลุกดิ อยากตายเหรอเออ ไปเร็วควบเลยควบเลยดู บ่อยู่แล้ว ปลอดภัยไว้ก่อนเออพวกมึงได้ไอ้พวกนี้ หมอนรองอารมณ์พวกกูเฮ้ยมีโล่เหรอ รอบนี้มีโล่เหรอเอาโล่มาเหรอเอาโล่มาเหรอทำอะไรได้อ่ะ เก่งขึ้นเหรอฮะมีอะไรวันนี้วะเก็บอะไรไว้วะพวกแก โอ้โหมีแต่ขยะวันนี้ได้แต่ซากอะไรมาเนี่ย <laughs> ไม่มีของเลยมีแต่ซากใส่เลย Stop boot โอ้ มีของให้เก็บเกี่ยวในเวลาขายพวกแกแล้วฉันไม่ทรมานพวกแกแล้วไปไปเป็นเงินซะมีให้จ้างซามูไรไหมเสกมินเนี่ยนอย่างเงี้ย เนี่ยขายเลยทำอะไรไม่ได้หรอกไอ้รูบี้เนี่ย โอ้ร้อยเลย อุ้ยฟ้าแดง รวยรวยรวย ซื้อมันนาเพิ่ม เงินรวยแล้วเว้ย ตอนจบแม่งต้องไม่ธรรมดาแน่ต้องเก็บ อะไรไว้ให้พร้อมทุกอย่างเลยนี่นี่นี่ยาสปีดยาฮิวเอาไม้หมด ได้ใช้แน่ๆเอาเฮ้ยแวมไพร์เนี่ย แกจะออกมากินงั้นเหรอ ปิดเลย นี่มีประโยชน์ไหมรู้สึกไม่ค่อยมีประโยชน์มันไปกลายปิดปิดทางหนีทีไล่กูไปด้วยนี่ถ้าจะปิดให้มีประโยชน์มันต้องปิดด้านหลังไว้ไอ้พวกที่มันชอบวิ่งเข้ามาเว้ย เจออีกแล้วเหรอ golem อีกแล้วเหรอเราแค่กินยา speed วิ่งเข้าไปเว้ย เฮ้ยดาบเฮ้ย ออกมาลงมาให้หมดเฮ้ยที่นั่งสวยเว้ยก็อยากได้ ขอแสดงว่าไข่มังกรมันมันคือ drop ของ drop ที่ rare มากๆในใน structure นี้สินะว่าโชคดีที่ได้มา ยกได้ไหมเอายกได้ อ๋อแค่นั่งก็กลายเป็นของเราแล้วเหรอ อ๋อล็อกได้ด้วยอ๋อแค่ขึ้นไปนั่งโอเคงั้นกลายเป็นของฉันแล้วไอ้ไอ้เขียว เราจะได้จุกได้แล้วเรามียานพาหนะของเราอีกแล้วยานพาหนะสำรองเรา โอ้โหบ้านมันอย่างจนเลยเว้ยลงไปอุ้ย น้ำมันฐานของไอ้พวกไอ้พวกไอ้พวกชาวเห็ด อย่างนี้ต้องไปดูไปกันเถอะไอ้ตัวเฮน้องฉันโอ้ยอย่ายิงเฮฉัน โอ้ย big boss อยู่ไหนโอ้โหแม่งมีให้กูปีนขึ้นทุกทุกอันเลยยังไง big boss มึงอยู่นู่นแต่ละอันมึงไม่ได้ทำมาให้คนคนเดียวเข้าไปสู้อ่ะ ไม่มาแล้วเอาเอาฟันฟันฟันไปตัวยื้อ โอ้ย พาขึ้นมาอุ้ย เฮียกูยามเฮียกู โอ้จะไหวไหมวะเยอะวะ อะไรมันคือโลกสะท้อนเหรอนะ ข้างในนี้มีอะไรวะขอดูหน่อยดิ เอออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเหมือนเวิร์กช็อปเลยแล้วแม่งก็จะมาฆ่ากูด้วยกูไปทำอะไรผิดหรือเปล่ากูฆ่าคนเวิร์กช็อปนะกูฆ่ามึงด้วยเนี่ย drop อะไรเนี่ย drop เห็ดเฮ้ยยังไงเงาดำเงาดำสีแดงเงาดำปริศนาที่มีความน่ากลัวระดับไหนโอ้มันกำลังจะตายแล้วเอ้ยมึงเข้าไปมึงตายนะ ไอ้เหี้ยมึงมากันเป็นกองทัพเลยเว้ยมันสู้ไม่ได้ มีระเบิดสักลูกให้ไหมเกมแม่งแบบมาเป็นกองทัพอะมาเป็นกองร้อยอะ เก็บแม่งเลย ตายอย่างงี้ตายอย่างงี้ตายแน่อย่างงี้ตายแน่ ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้กูตาย แดด เฮ้ยกูไปละ หนังสือช่วยชีวิต โอ้แล้วกูยัดไอ้ตัวตำนานนั่นไปแล้วไม่เป็นไรไปไปกันต่อ <laughs> วันนี้แม่งกูได้น้อยแปลกว่าเหมือนกูไม่เก็บอะไรเลยหรือเปล่า ได้น้อยจนน่าสงสัยว่าทำไมกูไม่มีอะไรกลับมาขายเลยอีเด็กติดเห็ดเมาแม่งก็อยู่ตั้งแต่เริ่มเกมยันจะจบเกม ติดอยู่งั้นไปตลอดกาลใต้ท้อง แล้ววะเฮ้ยเฮ้ยกระตุกเลยกระตุกเลย เชียโลนินยักษ์มาเชีย เงี้ยหัวหน้าโลนิน โอ้โห มาดิ เฮ้ย นี่ครับเป็นการสู้ด้วยด้วยสภาวะที่เซิร์ฟแหลกครับ กูจะตายครับได้ใช้ mana คุ้มวันนี้แหละ ไปยื้อเวลาไว้ minion ของฉัน แต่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 งแต่งแต่งแต่แต่งแต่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 ง ทำ damage ต่อไป โคตรเปลืองเลย โอ้ยพุ่งหลบ minion เข้าปะทะยื้อเวลา เปิดโอกาสให้อีเวนเข้าไปจู่โจมนี่แหละการใช้ประโยชน์จากม็อบในเกม เข้าไป ยื้อเวลา โอ้ยยื้อเวลา เฮ้ยอย่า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  อย่าอย่า โอ้ย <laughs> สมุไรดำกับสมุไรแดงไอ้ตัวจิ๋วกับตัวยักษ์กูจะสู้ยังไง แน่นอนอีเวนต์สู้ได้แน่นอนถ้าเป็นในเกมนี้ buff เลือดก่อนเดี๋ยวแม่งพุ่งมาฟันกูมันจะมี skill พุ่งมันอยู่ minion อยู่ไหนนั่นแหละยื้อเลย เฮ้ยไม่ใช่กู โอ้ย เฮ้ยเหี้ยแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเซิร์ฟแหลกแม่ง กูตายไปแล้วมั้งอะเจือง เจือง เฮ้ยเงาลำสีแดง ผู้มีพลังยุทธเฮ้ยกูจะแตกอย่า speed ยัดเลย เฮ้ย เฮ้ยเบอร์เกอร์ ขอบคุณใช้ยาคุ้มนะมึงอะสู้กับมึงเนี่ยแหละ แต่งแต่งว้ายตายไปวะกูจะตายแทนไหมเนี่ย โอ้ยเชี่ยแล้ว เฮ้ย ยาหมดแล้วตึงแต่แต่แต่งแต่แต่งแต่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 งแต่งแต่งมีอะไรเหลือบ้างในชีวิตกูเนี่ยฮะ บ้านหลังนั้นไงอย่าแจมนะพี่แกคนเดียวพอละโอ้ย วิ่งเข้ามาปะเนี่ย วิ่งเข้ามาถูกปะเนี่ย เฮ้ย พี่แกขยับมาหน่อยได้ไหมครับพี่ครับขยับเข้ามาหน่อยได้ไหมครับพี่ครับ พี่ครับพี่ครับ เออ โอ้ย โอ้ยกลายเป็นกูเนี่ยติดอยู่กับพี่แกเนี่ยโอ้ย หัวก็ต่างแม่งเลย มันฝันได้มันฝันไก่อะเลือดมันฮิวเองปะเนี่ยล่อพี่แกไปบ้านดีกว่าเว้ย เออออกมาช่วยหน่อยหนูไปสู้กับพี่แกนู่น ไอ้จังหวะมันฟันเนี่ยคือโอกาสเราเข้าฟันไหมโอ้ยมา รวบรวมกองทัพมามา มาจุบกันเลยมาจุบกันเลยเอ้ยมาหากูแฮแล้วเลยวิ่งไวนะเนี่ยมึงอะ จุบ หลุมมันเลยกันแหละดู ฆ่าพี่แกหน่อย เฮ้ย ชี้ เอาเวรแล้วเช้าแล้ว เหลือแต่กอบบินแล้วอุ้ยพี่แกจะตายแล้วขอเลือดอีกขอเลือดอีกสัก stack เดียว ขอเลือดอีกสักกองเดียวกูก็สู้มันได้ละโอ้โหมึงก็เขียวอือเลยเฮ้ย มีอะไรปะเนี่ย ไม่มึงเขียวอือไง อ๋อได้เงินอะไรนะไม้ระดับ อันนี้ regen เหรอมี mana ให้ป่าวะ กูได้ mana จากอันนี้มา reload นี่ ยิงไปแบบรอบเดียว แต่หนักๆโอ้แม่งไม่ไม่คุ้มเลยวะอันนี้ดีกว่า เออเออ Defeat โชกุนโชกุนที่ถูกกำจัดโชกุนได้ปราชัยกับอีเวนต์แล้วนี่คือโชกุนที่พี่เวนจัดการได้โชกุนฝั่งฝั่งโรนินวะไม่ใช่โชกุนฝั่งอังไอซามูไรไอฝั่งซามูไรแม่งแม่งอยู่ครบอยู่ครบตี้เกินไปเว้ยเป็นเกมแนวที่เล่นนานมาก ตัดก็กว่าจะตัดเศษอะไรเฮ้ยถึงแล้วเหรอ ชิบหายกูยังไม่เตรียมพร้อมเลยเลยฆ่าตัวตายนะเข้าไปเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโล บังประตูไว้เดินหน้าต่างหน่อย โอ้โหอะไรวะน่ะ กูเนี่ยกูจะตายตรงนี้เลยเนี่ย ถ้าฟันในรถมาพี่อาจจะปลอดภัยก็ได้ ค่อยๆกระดึบไปค่อยๆสวบไป เอาฐานคืนมา โอ้ยพวกเข้าไปกูโดนล้อมเลยเนี่ยโดนล้อมยิงเลยแหละไอ้ด้านหน้าไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ด้านหลังนี่แหละ เฮ้ย ฆ่าก่อนเลยฆ่าก่อน เดี๋ยวเป็นภัยอันตรายเก็บเลือดก่อนเลยเฮ้ย เออมันพยายามยิงมันพยายามยิง เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่มีมานายิงไอตัวข้างบนแล้วเนี่ยเอ้ยมีนี่อยู่นี่ว่ะ เอาไอตัวใกล้ๆเนี่ยเอ้ยไม่ไม่ไม่เราต้องไปตรงนู้นเราต้องค่ายตัวมันอืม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 โอ้ไม่มีอะไรให้ขายแล้ว โอ้ย headshot กู โอ้ยยิงกูให้ได้นะพวกมึงเนี่ยมานาไม่มีเหลือมาไว้จัดการพวกมึงเนี่ย ขับไปเลย ถึงแล้ว โอ้ยแต่มึงยังยิงกูไม่หยุดเลย โอ้ยแม่งลิงทำอะไรไม่ได้เลยกูโดนล้อมไปด้วยฝูงคอนโบยพร้อมจะยิงใส่กระบาล โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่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 
Give me your money.
ชุบ อ่า กูควรแอบดิกูควรแอบดิ โอ้โหโจรแม่งไล่กูอีกชิบหายมันกำลังเข้ามาเติมเรื่อยๆสองนาที น่าจะกดแดดออกไปเลย ไม่เข้ามาเติมเรื่อยๆเลย อย่าฉลาดอย่าอย่าอย่าไม่ต้องฉลาดอย่าอย่าฉลาดอย่าฉลาดตอนนี้มึงอย่าเพิ่งมาฉลาดตอนนี้ มันกำลังหากูอยู่อย่าไปเข้ามาเติมเรื่อยๆไป วิ่งไปไหนก็ไม่ได้โอ้ยเชี่ย โอ้ย ไอ้เหี้ยไม่มีเลย
นิ่งไว้
โอ้ยกูจะตายอย่ายิง
Give me your money.
ไม่ใช่คนเปลือง Robux เลยแม่งกูไปละ โอ้โห มึก เชี่ย ชิบหายแล้ว Robux กูหมดแน่เลยอย่างเงี้ยยื้อกูยื้อไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Robux กูเยอะ อ้าวไม่ เชี่ยเฮ้ยกูเกิดเกิดแล้วกูจ่าย Robux ไปแล้ว กูจะชนะอยู่แล้วอีกไม่ถึงหนึ่งนาทีเฮีย